สวัสดีครับ แนะนำวิธีการลง Driver นะครับ เครื่อง Soonmark M4201 ใช้งานผ่าน USB นะครับ พิมพ์ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค อันดับแรกเราก็เอาเครื่องมาเปิดเครื่องใส่กระดาษให้เรียบร้อยนะครับ ใส่สติกเกอร์ให้เรียบร้อยแบบนี้ ใส่ปุ๊บแล้วก็ปิดฝานะครับ สังเกตว่าปุ่มนี้ต้องเป็นสีน้ำเงินนะ ถ้าเป็นไฟสีแดงแสดงว่ามี error นะครับ อาจจะใส่กระดาษไม่ตรงอะไร แบบนั้นนะฮะ ต่อไปแล้วก็เอาเครื่องนะครับ มาเสียบสาย USB ได้เลยนะครับ สาย USB ฝั่งนี้นะครับ ก็เสียบเข้าตูดเครื่องไปเลยครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ที่เราจะใช้งานนะฮะ โอเค ต่อไปก็มาดูเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีไฟล์ Driver ให้นะครับ ไฟล์ Driver ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ ปึ๊บ โอเค ก็คำว่าแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปก็คือประมาณนี้นะ คือสมมติว่า บน YouTube นะครับ มันจะมี description อยู่ข้างใต้นะครับ เนี่ยผมก็จะแปะไว้เนี่ยว่าโหลด Driver ประมาณนี้ครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะเปิดเป็น Google Drive ขึ้นมานะฮะ Google Drive คือหน้านี้ วิธีการโหลดนะคือเนี่ยทางขวาบนจะมีไอคอนลูกศรลงอ่ะคือกดตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปคลิกอะไรข้างในแล้วนะ กดตรงเนี้ย ดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็จะโหลดเป็นไฟล์ออกมาให้ เนี่ย เป็นไฟล์ zip ตรงนี้นะครับ ก็คือจบแล้วนะครับ ในที่นี้มันเป็นไฟล์ exe นะ เราต้องกด ลูกศรขึ้นมาแล้วกดเก็บไว้นะครับ นี่ ไฟล์ Driver ที่ผมฝากไว้มันจะชื่อว่า Soonmark M4201 Driver for Windows นะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ พอได้โฟลเดอร์มาแล้วนะครับ ได้ไฟล์ zip มาแล้วก็แตกไฟล์นะครับ จะได้ไฟล์ตัวนี้ ก็เข้าไปเลยครับ ข้างในจะมีอยู่ 2 อันนะครับ จะเป็นรูปภาพประกอบอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ตัวหนึ่ง เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Driver เลยนะครับ นี่แล้วกดรอแป๊บนึงนะ หน้าแรกก็กด next ครับ หน้านี้ก็กด next นะครับ มันจะมีชื่อรุ่นตรงนี้กด next ได้เลย finish นะครับ printer driver is installed กด finish เรียบร้อยครับ ลงง่ายที่สุดเลยครับเลยเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่ control panel นะครับ ไปตั้งไซส์นิดนึง เข้าไปที่ control panel ของคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะ อันนี้ผมใช้ Windows 10 นะ ก็เข้าไปที่ Device and Printer นะครับ แล้วก็มองหาเครื่องพิมพ์ของเรานะครับ โอเค มันก็จะขึ้นมานะครับ เป็นชื่อรุ่นมาเลยนะครับนี่ M4201 ตัวนี้นะ ก็เราตั้งค่า Size Sticker เลยนะครับ โดยการคลิกขวาเลือก Printing Preference นะครับ ตรงนี้ นี่ ก็ทำการเพิ่ม ตัวไซส์สติกเกอร์ของเรานะครับ ซึ่งมันมีให้เลือกอยู่แล้วเยอะมากเลยนะครับ นี่ถ้าใครไซส์สติกเกอร์ตรงอยู่แล้ว เช่น ในที่นี้ผมจะใช้ 100คูณ150มิลลิเมตรมันมีอยู่แล้ว เราก็เลือกอันเดิมก็ได้นะครับ แล้วกด apply นะครับ ถ้าใครจะสร้างใหม่ก็กด new กด new นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไซส์นะครับ แล้วก็ใส่ความกว้างความสูงหน่วยเป็นให้ตรงตามที่มันถามนะครับ แล้วก็กดโอเคไป แต่ถ้ามีแล้วนะ ในที่นี้ผมมีแล้ว100คูณ150ใช้นี้เลย ผมกดโอเคไปนะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ test นะครับ ที่การพิมพ์ test ก็คือคลิกขวา ที่ driver ของเรานะครับ แล้วก็เลือก printer property ครับ นี่ ตรงนี้นะ มันจะมี print test page ตรงนี้นะครับ ก็กด print เลยครับ นี่ถ้ามันพิมพ์ออกมาแบบนี้นะครับ ก็คือจบเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ เรียบร้อยครับ วิธีการลง driver เครื่อง Soonmark M4201 นะครับ ขอบคุณครับ